สบายดีพี่น้อง เบิ่งอาตีน้อยพุ้น ไปหลิ้นย่างหอบเบิดในเดิ่นนี่ มาลูกมา มา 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 มาเกือไก่นำแม่มา เอา กุ๊กกุ๊กกุ๊ก มาเด้อ มาเด้อ เกือไก่นำแม่เด้อ กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  ตอดกัน เป็ดกับไก่ก็ตอดกัน กิน โอ้ย มา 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 มาลูกมา ไปยืนหยังอยู่หั่นน่ะ เหยียบน้ำเด้อ ไป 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 เข้าไป ไป ไป เข้าไปหาลุงไป ไปหาลุงไป ไป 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 เข้าไป เข้าไป ย่างหลิ้นทั่วหมด อันนี้ ไปลูกไป ไป เจ้าสิไปไสนะ ฮะ เจ้าสิไปไสนะ บ่ เกิบก็บ่ได้ใส่หั่นนะ เจ้าสิไปหาหมาน่ะ ไปเมือเฮือนเฮา เมือเฮือนเฮา โอ้ย โห สิไปเฮือนโอนน้อยพุ้นนะพี่น้องเอ้ย หั่น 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 สิข้ามหัวไปแล้วเบิ่ง หั่น ความดื้อเพิ่นนะ เอ้า ข้ามหัวไปเลย สาวอ้นบ่อยู่เด้อ สาวอ้นบ่อยู่เด้อ ไป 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 บ่ไปลูก บ่ไป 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 ไป เข้าเฮือนเฮา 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 เมือ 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 เมือย่าง เมือย่าง เมือ ตาย บ่เมือพี่น้อง บ่เมือเลยนะ หั่น ยังอยากไปอีกอยู่ เอิ้นเด้อ เอิ้นสาวอ้นเด้อ อ้นเอ้ย อ้นเอ้ย ยังอยากไปอยู่ อ้าว อ้าว แม่ไข่ตูให้ เอาไป ไป ไป ไปก็ไป เอา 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 อยากไปหลิ้น เอาไป ไป เฮ็ดได้ได เฮ็ดได้ได เอา ไปไส สาวอ้นบ่อยู่เด้อ สาวอ้นไปไสน่ะ บ่เห็นสาวอ้นน่ะ เจ้าสิไปหลิ้นไสนี่ หือ อ่าน เบิ่งกว่า บ่ได้เมือได <laughs> สิเฮ็ดแนวใด สิไปไส เอา เอา ไปไส ไปไส อ่างปลาอ้นน้อย ปลาหัวค้อน ปลาหยัง มันก็บ่ฮู้ดอก สาวอ้นบ่อยู่ละ สาวอ้นบ่อยู่ สาวอ้นไปไสนี่ อ้นเอ้ย เอาแม่น้อยมาหลิ้นนำเด้อ อ้นเอ้ย เห็นยังจะไปเอายังอะนะ ฮะ จะไปเอายังอะนี่ ฮะแม็กกี้บ่เอาแม็กกี้ ไปเมื่อกินข้าวบ่อยากกินข้าวบ่ไปแม่ป้อนข้าวไป ไปบ่อยากมือพี่น้องเอ้ยไปไป โห โหเบิ่งเป็ดสะอ้นเบิ่งไก่สะอ้นโห เอามือกับบ่มือ เห็นได้ไดล่ะ ฮะ บ่อยากมือนี่อยากมาลินนี่ จูงมือกับบ่มือนี่ เห็นได้ได ฮะ เป็ดตังอ้นหลายโตเด้อ ไก่ไม่ลูกอ่อน อยากมาเล่นนี่บ่มือนี่ จะเห็นได้ไดสัน น้ำก้นมาอยู่นี่ หรือว่าอยากเข่าบ่ให้จับกวดแม็กกี้อยู่นอกหัน
สบายดีพี่น้อง
น้ำก้นร้านอยู่นี่ เอามือกับบ่มือ พุ่นไปพุ่นเลย พุ่น เอ้ย ถ้าตื่นจะนอนเห็นหน้าหมดโยดอยู่ ข้ามแอวอีกโอ้ยร้านข่อย ไปไปเมื่อกินข้าวไปไม่ป้อนข้าวไป บ่อยากมือนี่ ไปลูกไปเมื่อไป มากินข้าวมากินข้าว มากินข้าวไม่ป้อนข้าวไป ลง ไปย่างมือ
เพิ่นหลอกอยู่ได้
เลาะ เลาะย่างมัดน้ำเดินนั่น ใครประตูออกมาเอง ไป มันเบิ่งมาหยอกกันนี่ เบิ่งมีมันหยอกกันนี่ มีเอ้ยมีเอ้ยมีเอ้ย มีเอ้ยมีเอ้ย มีเอ้ย เอาก็ตายข่อยล่มบาดนี่ตอนนี้ก็แม่มอนต้มมะเขือใส่กับเห็ดบดเด้อพี่น้องสิสุปมะเขือใส่เห็ด
ลุงเอ้ย
สุปเห็ดบดใส่มะเขือทางนี้นะ ก็สิปิ้งเนื้อหมูเอือบแล้วเรียบร้อย ปิ้งเนื้อหมูสู่ลูกสู่หลานกิน แล้วเลยพี่น้องเนียนมะเขือแม่มอนสุปมะเขือใส่เห็ดบดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ปิ้งเนื้อหมูมาแซ่บๆมากันจ้ายามมื้อแลง มามาพี่น้องกินข้าวนำกัน
อ่ะสบายดี
ซุปมะเขือใส่เห็ดบด นั่งลุงกับซีบอสบายมาแต่โรงเรียน
มันเป็นยังไงมาสบาย
เจ็บหัววินหัวว่าสั่น
เอา
กินข้าวจากสองสำคัญมันก็กินยา นะสบายดีพี่น้อง FC มันทุกผู้ทุกคนเด้อทางลาวทางไทยต่างประเทศเด้อ
สุเพชรแต่หอยเนาะ
มีหอย บ่ได้ซื้อหัวหอยใส่ กินข้าวก่อนต้องค่ำหน่อยกินยาเฮ้ยไม่หายาให้กิน เจ็บหัวด้วยไหน
เจ็บหัว
ได้กินยาข่อยก็ได้ สมุนไพรข่อยนะ
เจ็บหัวมาแต่เช้า
เจ็บหัวแต่เช้า
โดย
ไม่ได้บอกครู่บ่สะ เจ็บหัว นี่เขาไม่ให้
บ่ได้บอก
เจ็บหัวก็บอกว่าครู่พังเลยว่าเพิ่นหายาให้กิน
ตอนนั้นมันบ่ได้เจ็บแฮงส่ำตอนนี้ ก็คือว่าเจ็บๆน้อยๆแล้วจักหน่อยมันก็เซา มันบ่ได้เจ็บแฮง
หัวลมออกทำมาแล้วกันกินหนาวพี่น้องเอ้ย เย็นอากาศ เจ็บไข้ได้หนาวผู้ใดก็ได้
บ้านไปเรียนได้ว่ามืออื่น หืม ไปได้ว่ามืออื่น
กับบ้างเบิดเลยเนาะ มันไข้กับไป จะต้องเอาเบอร์โทรครูไว้เด้อ
ไว้ได้
เอาไว้ต้องเสือเขาบอกสบายโทรบอกเพิ่น บ่ได้ไปเลย
ก็เลยบอกว่า
ก็บอกแล้วฉันเป็นว่าเขาขาดแล้วล่ะ เดือนนี้ขาดโรงเรียนดู
ได้จะได้ไปกวดกา
หันมาเฮือนอยู่
ไม่มากนะ
ทำไมมาเห็นได้จะใส่แก้เฮือนบ่ มันก็ไม่ใช่เขามา
อ๋อเขาเห็นมี
เย็นมีอยู่
มันก็อุ่น ปลาทูก็ในตู้
หนังมันแซ่บหนังหมูนี่ เป็นโรคซีดเนี่ย ร้อนมีแห้งเด้ลมมาเย็นจ่อยๆ เมฆน้อยก็เขาอุ้มไปเพื่อนไม่เท่าน้อยแล้ว
ไปอีกแล้ว
เดี๋ยวเพื่อนไม่เท่าน้อยไป นั่นมาอุ้มไปอีกละ
เอาคือว่าไอ้นักฆ่าเขาหง งานเจ้าภาพของหง
เจ้าของนี้
หมูแม่ เขาไปให้กินยาหมูนี่เขาเป็นแนวเอ็นขาวเป็น
หืม
หมู
เป็นอะไร
ใส่ลูก ขาวที่หมูเลยนี่
ขาวเนื้อหมูบ่เดี๋ยวนี้
อืม หมู ปนเปื้อน
เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่อง แม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า โอเคบาย
บ๊ายบาย